เป๋นหยังครับ เดี๋ยวหลายเส้นสิ มีหลายเส้น บ่ต้องกั๋วครับ เอาเลยนะ ปล่อยเลย ไม่ครับ ประมาณนั้น มันหักไง พอจะค้นหาลูกมันก็โอเคแล้ว ก็อยู่บ้านมา
เก็บ เก็บ ไปเลย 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 ไปเลย
ครับ ดีใจ๋มากครับ เอาน้ำมาหื้อครับ <laughs> ได้น้ำใจ๊กั๋นครับ <laughs> ที่ขอบคุณหลายครับ ครับ ครับ
ใจ๋ตี้ได้น้ำวันนี้น่ะ น้ำแห้งมาหลายวันเนาะ ประปาเปิ้นบ่ได้มา ทีนี้แม่ก็ติดต่อไปแล้ว หมู่ลูกๆ มาเอาหื้อแม่ แม่ดีใจ๋ ได้น้ำนี่น่ะ ในหลวงบอกว่า มีน้ำอยู่ได้ ไม่มีน้ำอยู่ไม่ได้ โอเคเนาะ
ทางหมู่บ้านได้ประสบปัญหาเรื่องระบบท่อประปาหมู่บ้านอุดตันนะครับ ก็ขอบคุณทาง มทบ 32 ที่ได้ช่วยสนับสนุนรถน้ำมาสนับสนุนให้พี่น้องชาวบ้าน เนื่องจากประสบปัญหาในเรื่องของระบบท่อประปาหมู่บ้านอุดตัน วันนี้ในฐานะเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวบ้านนะครับ ขอกราบขอบพระคุณทางฝ่ายตัวแทนของ มทบ 32 นะครับ ในโครงการราษฎรรัฐร่วมใจช่วยเหลือภัยแล้งครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ